มาลุ้นด้วยกันค่ะลุ้นด้วยกันป้าก็ไม่เคยจุดค่ะ นี่คงชัดแล้วมั้ง อ๋อเขาบอกว่า1กับ7ตัวเดียวกัน อันนี้ก็ดูเอานะคะแล้วแต่ดุลพินิจของคนแต่ละคนนะคะแล้วก็อยู่ที่ โชคชะตาวาสนาด้วย ขอให้ FC ทุกคนเฮงๆรวยๆพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆค่ะ
สวัสดีครับพรุ่งนี้รับชมข่าว
ดวงดีดวงดีดวงเฮงทุกคนเลย
9 โมงนะครับ พระบาทสมเด็พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะรัฐ
ขอบคุณมากนะคะที่รับชม
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
วันนี้ชัดเจนเลย
วันนี้เวลา 21:18
นี่ป้าขอปิด ไลฟ์แค่นี้นะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต
ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ